เจลว่านหางจระเข้สูตรนี้จาก Plantnery เป็นเจลว่านหางจระเข้ที่มีส่วนผสมสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อผิวหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกวิตามินอีไฮยาลูรอนิกและสารสกัดแตงกวา อีกทั้งยังเป็นสูตรที่ปราศจากแอลกอฮอล์ พาราเบน และ mineral oil เหมาะสำหรับผิวที่บอบบางช่วยเติมน้ำให้เซลล์และลดการระคายเคืองของผิวได้เป็นอย่างดี สามารถใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้าเพื่อช่วยปลอบประโลมผิวหลังออกแดดได้ หรือจะใช้ทาเพื่อปลอบประโลมผิวในช่วงหลังที่ทำเลเซอร์ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับเจลว่านจระเข้สูตรนี้นอกจากจะสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้แล้ว ยังสามารถช่วยเพิ่มความฉ่ำน้ำให้กับผิว ทำให้ผิวยืดหยุ่นที่สำคัญเจลสูตรนี้ยังไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิว เนื้อเจลสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับคนที่ไม่ชอบเนื้อเจลที่หนักผิว อีกทั้งยังสามารถทาลงบนผิวได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผิวที่โดนแดดจัดๆ ก็สามารถใช้เจลว่านหางจระเข้สูตรนี้ เพื่อช่วยลดการระคายเคืองพร้อมช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้สุขภาพดีขึ้นอีกด้วย ไฮไลท์ของเจลว่านหางจระเข้สูตรนี้อยู่ที่ความอ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผู้ที่มีผิวบอบบางหรือระคายเคืองง่าย เพราะไร้สารเติมแต่งที่ส่งผลให้เกิดอาการแพ้ทั้งแอลกอฮอล์ สีน้ำหอมพาราเบน รวมไปถึงสารที่ให้ความเย็นอย่างเมนทอลหรือการบูร นอกจากนี้ส่วนผสมยังเป็นออร์แกนิกลดปัญหาสิว กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนและเติมความชุ่มชื้นได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สามารถใช้บำรุงผิวหน้าผิวกายหรือจะทาหลังการออกแดดก็ช่วยให้สบายผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ เนื้อว่านหางจระเข้ที่นำมาใช้ในสูตรนี้เป็นแบบออร์แกนิกที่ปลูกบนเกาะเชจู พร้อมส่วนผสมจากพืชพันธุ์ธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย อุดมไปด้วยกรดอะมิโนและสารอาหารที่จำเป็นกับผิว ช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่อ่อนล้าให้กลับมาแข็งแรงและคืนความชุ่มชื้น ทำให้เซลล์ผิวมีความเต่งตึงยืดหยุ่นใช้ได้ทั่วทั้งร่างกายตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า แพ็กเกจจิ้งเป็นแบบหลอดใช้งานได้สะดวกเนื้อเจลอ่อนโยนต่อผิวแม้ทาบางๆก็รู้สึกสดชื่นซึมซาบไวสามารถใช้ได้ทุกๆโอกาสทั้งการเติมน้ำให้ผิวและบรรเทาอาการแสบร้อน ความพิเศษของเจลว่านหางจระเข้สูตรนี้อยู่ที่ส่วนผสมออร์แกนิกอย่างสารสกัดจากเมล็ดดอกมะรุมที่มีสรรพคุณในเรื่องของการฟื้นบำรุงผิวเสียให้ดูมีสุขภาพดีและสดใสได้มากขึ้น พร้อมทั้งสารสกัดจากใบบัวบกและเมือกหอยทากที่ช่วยเสริมโครงสร้างชั้นผิวให้มีความยืดหยุ่นและแข็งแรง ลดอาการอักเสบและลดเลือนจุดด่างดำ ผสานเข้ากันกับเจลว่านหางจระเข้ที่ให้ความเย็น ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดี นอกจากนี้เนื้อเจลยังปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมและสีสังเคราะห์จึงปลอดภัยได้มากกว่าอ่อนโยนกับผิวบอบบางแพ้ง่าย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด